บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คำที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง แปดร้อยแปดสิบ รบ รบพุ่ง รวง รวงรัง รสคน ร่องรอย ร่อน รอยเท้า ระเกะระกะ ระบบ ระมาด ระยิบระยับ ระรื่น ระลอก ระเห็จ รั้ง รัฐบาล รัฐ รันทด รัศมี